ฮัลโหล สวัสดีเจ้า กราบสวัสดี FC น้องจินดาจ๋อมตองทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้ขออนุญาตเน้อ ขออนุญาตมาขายของนิดนึงนะเจ้า วันนี้จะมาขายอโวคาโด้ <laughs> นะเจ้า ขายอโวคาโด้ มาแล้วก็มาถ่ายต้นมันหื้อผ่อตวยนะเจ้า ว่าแก่นใหญ่แก่นหลวงอะหยังประมาณไหนนะเจ้า อันนี้จะเป๋นพันธุ์บูเจ็กอี้เน้อ จื้อของเปิ้นนะเจ้า เดี๋ยวผ่อมุมนี้มันบ่น่าจะหันต้น บ่น่าจะหันลูกตี้ชัดเจนเนาะ ก็เดี๋ยวน้องจินดาจะไปไล่ถ่ายต้นตี้ลูกมันหันถี่ๆ แก่นใหญ่ๆ หื้อผ่อนะเจ้า จะใดกะติดต๋ามผ่อเน้อ อันนี้นะเจ้า จะมาถ่ายสตอรี่หื้อผ่อเน้อ อะโวคาโด้บ้านนี่นะเจ้า เปิ้นมีสตอรี่เน้อ นี่นะ อันนี้คือต้นแรกนะเจ้าของหมู่บ้าน แต่ก่อนมันมี เปิ้นมาส่งเสริมเนาะ เปิ้นมาส่งเสริม เปิ้นก็เอามาหื้อปลูก เอกะ เป๋นต้นแรก แล้วก็เป๋นต้นต่อๆ ไปตี้เฮาหื้อถ่ายหื้อผ่อตะกี้น่ะนะเจ้า ว่าหน่วยมันแก่นมออี้ มออี้ มออี้นะ มันดกขนาดเน้อ ถ้าผ่อด้วยต๋านี่นะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้อันผ่อในกล้องนี่มันบ่ค่อยได้หันถี่เต้าใดเนาะ นะเจ้า อันนี้คือต้นแรกของหมู่บ้านเลย ต้นใหญ่ ความใหญ่ของเปิ้นก็ขนาดนี้เลยนะเจ้า ดู นี่นะเจ้า ใหญ่เลยเน้อ ตางนี้ก็จะได้หันอยู่นะเจ้า หันก่อหา มันเขียวไปมันตวยกั๋นหมดเนาะ นี่ นี่แม่นหมดเลยนะเจ้า เขียวๆ เขียวๆ เนี่ย แม่นลูกอะโวคาโด้หมดเลย ดู ตรงนี้ก็หันถี่ หันชัดขนาดนะเจ้า นี่เลย นี่แหมต้นนึ่งนะเจ้า แก่นใหญ่แก่นหลวงก็จะประมาณนี้ล่ะนะเจ้า เปิ้นมีเป๋นสวนๆ เลยเน้อนะเจ้า นี่หันก่อ หันถี่ก่อนะเจ้า ถ้าใผสนใจ๋ก็ลองเอิ้นน้องจินดามาได้นะเจ้า กิโลละ 40 บาทนะเจ้า ถ้าใค่ได้จะใดก็พิมพ์ใต้โพสต์ได้เลยนะเจ้า เดี๋ยวจะหื้อคนขายติดต่อไป กิโลละ 40 บาท เด้อ นี่งามๆ ทั้งนั้นนะเจ้า แก่นใหญ่ๆ หลวงๆ ทั้งนั้น มาถ่ายหื้อผ่อใต้ต้นของเปิ้นเลยนะเจ้า ถ้าชอบกิ๋นจะใดกะเอิ้นมานะเจ้า ก็ได้จะส่งไปหื้อกิ๋นแถวกรุงเทพฯ กรุงไทยปู้นเน้อนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า ใผสนใจ๋จะใดกะเอิ้นไว้ เอิ้นไว้เน้อ อะโวคาโด้พันธุ์บูเจ็กนะเจ้า ก็เดี๋ยวจะอันนี้หื้อกั๋นแล้วกั๋น นะจะตอบหื้อนะเจ้า กิโลกรัมละ 40 บาทเด้อนะเจ้า นะเจ้า ใผสนใจ๋อะโวคาโด้เน้อ อันนี้น้องจินดามาถ่ายหื้อผ่อจากต้นตี้ตะกี้นะเจ้า เปิ้นก็จะมีเป๋นสวนของเปิ้นเลยนะเจ้า อันนี้ถุงละ 5 กิโล 5 กิโล 5 กิโลนะเจ้า กิโลละ 40 บาทเนาะ นึ่งถุงกะ 200 นะเจ้า กะจะประมาณนี้หน่วยของมันนะ ก็เดี๋ยวไปผ่อตี้ในตะกร้านะเจ้า ตี้เปิ้นเก็บไว้ เดี๋ยวจะหื้อผ่อเนาะ ประมาณนี้ นะเจ้า เอาจะอี้กั๋นละกั๋นนะเจ้า ถ้าใผสนใจ๋กะลองเอิ้นกั๋นเข้ามานะเจ้า กิโลละ 40 บาทนะเจ้า พันธุ์บูธเจกนะเจ้า อโวคาโด้ จากอำเภอฮอดเนาะ บ้านกิ่วลมโดยตรงเลยนะเจ้า จะส่งไปหื้อกิ๋น อันนี้ใผใค่อยากนะ อยู่ต่างจังหวัดนะเจ้า อยู่สุราษฎร์ธานี อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ปทุมกะ อยู่อีสานกะนะเจ้า ใค่อยากกะเอิ้นน้องจินดามาได้เน้อ เดี๋ยวจะได้จะส่งไปหื้อนะเจ้า อโวคาโด้พันธุ์บูธเจกนะเจ้า กิโลละ 40 บาท แก่นใหญ่ๆ เต้าแก้มกั๋นไปเลยนะเจ้า จะใดกะ ถ้าสนใจ๋กะติดต่อใต้โพสต์ได้เลยเน้อนะเจ้า สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขกู้คนกู้ท่าน สวัสดีเจ้า